下车
หนังสือพิมพ์โรดองชินมุนและสำนักข่าว
在庄重肃穆的气氛中，
เคซีเอ็น เอ ของทางการเกาหลีเหนือรายงานนะคะว่า
朝鲜人民军三军
ขบวนรถไฟหุ้มเกราะส่วนตัวของคิมและคณะ
军乐队演奏
เริ่มออกเดินทางตั้งแต่ช่วงค่ำของวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่น
歌表示诚挚谢意。
ข้ามพรมแดนเข้าไปในจีนช่วงเช้ามืดก่อนที่จะเดินทาง
习近平指出，这次访朝始终沉浸在中朝友好的热烈气氛中。
ไปถึงกรุงปักกิ่งในช่วงเช้าของวันนี้ โดย เค ซี เอ็น เอ เปิดเผยเป็นภาพนิ่งของผู้นำสูงสุดพร้อมกับโชซอนฮุยรัฐมนตรีต่างประเทศหญิงในขณะที่กำลังนั่งอยู่บนรถไฟค่ะ
对中方支持。
ส่วนทางโรดองชินมุนนะคะก็เผยแพร่ภาพของผู้นำและคณะยืนอยู่ด้านนอกขบวนรถไฟสีเขียวเข้มซึ่งตรงกับลักษณะของรถไฟหุ้มเกราะที่ผู้นำเกาหลีเหนือมักจะใช้ในการเดินทางไปเยือนประเทศต่างๆไม่ว่าจะเป็นจีนรัสเซียหรือว่าเวียดนาม ทางเว็บไซต์กระทรวงต่างประเทศของเกาหลีเหนือออกแถลงการสนับสนุนสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนที่ส่งเสริมการสร้างระบบธรรมาภิบาลโลกที่ยุติธรรมระหว่างการประชุมสุดยอด เอส ซี โอ ที่เมืองเทียนจินเมื่อวานนี้พร้อมกับบอกว่าความร่วมมือระหว่างเกาหลีเหนือและจีนก็จะเติบโตขึ้นบนหลักการเดียวกันนะคะสำหรับรถไฟหุ้มเกราะสีเขียวเข้มคาดแถบสีเหลืองนี่คือยานพาหนะส่วนตัวของผู้นำเกาหลีเหนือผลิตในกรุงเปียงยางค่ะมีรายงานว่าภายในรถไฟสุดหรูนี้มีทั้งห้องนอนห้องทำงานห้องประชุมแล้วก็ร้านอาหารที่เสิร์ฟไวน์ฝรั่งเศสและเมนู ล็อบสเตอร์ รวมถึงโรงเก็บรถหรูกันกระสุนนอกจากนี้ก็ยังมีทีมรักษาความปลอดภัยแล้วก็ทีมแพทย์ร่วมติดตามไปด้วย ทางสำนักข่าวยอนฮับของเกาหลีใต้รายงานนะคะว่าเนื่องจากรถไฟออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อให้มีการป้องกันที่แน่นหนาดังนั้นการเคลื่อนตัวเนี่ยจะไปอย่างช้าๆนะคะซึ่งการเดินทางมาจีนของคิมอาจจะใช้เวลานานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ย้อนกลับไปในพิธีสวนสนามหรือว่าที่เรียกว่าวันแห่งชัยชนะของจีนในปี สองพันสิบห้า ตอนนั้นเกาหลีเหนือส่งโช ยองเฮหนึ่งในเจ้าหน้าที่ระดับสูงไปร่วมพิธีแต่ว่า ปีนี้คิมจองอึนเขาตัดสินใจเดินทางไปร่วมด้วยตัวเองซึ่งก็ถือว่ามีนัยยะสำคัญ ส่วนวัฒนธรรมการเดินทางด้วยรถไฟ มีมาตั้งแต่ยุคของคิมอิลซุงผู้นำสูงสุดคนแรกของเกาหลีเหนือนะคะซึ่งมีศักดิ์เป็นปู่ของคิมจองอึนโดยเขามักจะเดินทางด้วยรถไฟไปเวียดนามแล้วก็ยุโรปตะวันออกพอมาถึงรุ่นพ่อค่ะอย่างคิมจองอิลก็มีการใช้รถไฟเช่นเดียวกันเนื่องจากมีรายงานนะคะว่าเขากลัวการขึ้นเครื่องบินค่ะ